สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูทัตจะ มาพามาอัปเดตดูใน รอบ สระนะคะ รอบสระครูทัตว่าครูทัตปลูกอะไรบ้างและผลเป็นอย่างไรค่ะ ในบรรยากาศยามเย็นยามเย็นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ อัปเดตความภาคภูมิใจในศาลาท่าน้ำฝีมือ ของตัวเองค่ะ ฝีมือของหมอสวงกับครูทัตช่วยกันนะคะ ได้เกิด ศาลาท่าน้ำตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูน้ำในสระค่ะ ตอนนี้ ตอนที่ทำนะคะ น้ำห่างจาก ขอบสระตรงนี้ค่ะ ประมาณ 1 เมตรกว่าๆค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะนี่นะคะ ช่วง หน้าฝนค่ะ เดือน ประมาณ 3 เดือนที่แล้วอะค่ะ 3 เดือนที่แล้วนะคะ น้ำขึ้นมาระดับนี้ค่ะ ก็เอา เข้าระดับนี้ก็น้ำเต็มขอบสระเลยค่ะนี่นะคะนี่น้ำเต็มขอบสระนี่ค่ะในช่วงยามเย็นยามเย็นค่ะ นี่ค่ะ กล้วยที่ ครูทัตได้โพสต์ ตอนทำศาลาเสร็จตอนนั้นกำลัง ออกปลีใช่ไหมคะ ออกปลีตอนนี้นี่ค่ะนี่กล้วย ต้นนี้ออก เครือแล้วนะคะ มี 1 2 3 4 5 5 หวีค่ะนี่กำลังโตแล้วนะคะ ก็อีกสัก 2-3 เดือนมั้งคะสัก 2 เดือนก็น่าจะได้กินแล้วล่ะค่ะนี่ ดูลูกกล้วยเขาสะ ค่ะนี่ คืนก็ เติบโตแข็งแรงนะคะ มี หน่อ อวบเลยค่ะ จากแต่ก่อนเหมือนต้นเดียวเหมือนกับจะไม่ไหวนะคะ พอเราได้เอานี่ค่ะ เอาฟางนะคะ เอาฟางนะคะ ที่อัดฟางไว้อะนะคะ แล้วเอามา คลุมไว้กับกอกล้วยนะคะ เห็นไหมคะ กล้วยสวยมากเลย แล้วก็ดูสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ หน่อที่เขาออกก็เราจะเตรียมขยาย เดี๋ยวให้เขาเอา นี่ออกเสร็จก่อนค่ะ เดี๋ยวให้เขา เอาตัว กล้วยนะคะ ได้บ่มได้กินสุกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะได้ขยายออกปลูกค่ะ เดี๋ยวไปฝั่งนี้ก่อนค่ะ ฝั่งนี้ ริมขอบสระนะคะนี่นะคะ ก็ได้ขิงมาปลูกค่ะ กล้วยต้นนี้แต่ก่อนก็ดูล่อแร่ค่ะ พอมาหน้านี้สวยเลยค่ะนี่ ได้เอาต้น เอาฟางคลุมหมดเลยนะคะ นี่แซมด้วย ภูมิใจมากค่ะนี่ดอก ดาวกระจายนะคะใบของเขาสามารถเอาจิ้มส้มตำได้ค่ะ ค่ะ ต้นอินทผลัมเพาะเมล็ดก็ กำลังขึ้นค่ะกำลังแตกยอดนะคะนี่มีอะไรบ้างสามารถมาลาบได้เลยนะคะนี่ ใบ ผักชีใบเลื่อยนะคะผักชีใบเลื่อยนี่ โอ้นะคะนี่ มะละกอสองต้นนี้ตอนแรกร่อแร่ร่อแร่กลัวจะไม่รอดนะคะก็เลยปลูกสองต้นพอมาเป็นไงคะนี่เอา ฟางมาคลุมค่ะนี่ สวยเลยค่ะ น่าจะได้แยกหรือเปล่าคะนี่คุณสวง สวยทั้งสองต้นเลยค่ะนี่ มี ต้นเท้าเยม่อมนะคะ ยืนอยู่ข้างๆค่ะนะคะ ก็ <laughs> กล้วยนี่ก็ได้นะคะแต่ก่อนดูไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ค่ะ มา ดูอัปเดตนะคะริม ฝั่งก็เห็นไหมคะหญ้าแฝกแล้วได้มาก็ขึ้นนะคะเดี๋ยวเราก็ขยายนะคะเพื่อป้องกันดิน ฝั่งดินพังทลายนะคะ นี่ก็มะละกอค่ะ รับรองว่าเดี๋ยว ได้ส้มตำกันตรงนี้เลยค่ะนี่นะคะนี่ ก็ เดี๋ยวค่อยทำไปเรื่อยๆศาลานะคะก็เดี๋ยวจะกั้นเป็นห้องแล้วก็จะทำที่นั่งที่อะไรให้ดูดีกว่านี้ค่ะ ค่อยไปเรื่อยๆ นี่ก็ต้นเท้ายายม่อมค่ะนี่ นี่ก็เป็น ต้นมันเบอรี่นะคะ ต้นหม่อนที่กินลูกได้นะคะมะม่วงเห็นไหมคะนี่สูงไป 2-3 เมตรแล้วค่ะนี่ คง เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ นี่มะละกอค่ะ ข้างล่างก็เห็นไหมคะปลูกข่าปลูกมะพร้าวกำลังสวยเลยค่ะเนี่ย